ยายปทุมยืนหนึ่งย่านตลาดบางกอกน้อยยืนคนเดียวขายคนเดียว60 ปีแล้ว ขายมาเนี่ยตั้งแต่สมัยห่อละ2 บาทใหม่ๆขึ้นทีละบาทจนมาถึง25 บาทรุ่นฉันเนี่ยไปหมดแล้วเหลือฉันคนเดียว
ยายอายุเท่าไหร่แล้วนะ
81แล้วพอแก่ตัวเลยเขาก็เลิกไม่ทำกันแต่เราต้องทำ
พักที่ไหน
ที่วัด อยู่หลายปีแล้วไม่มีที่อยู่ก็อาศัยวัดอยู่ซะเลยอยากขายของถูกอ่ะขายของถูกก็อาศัยวัดอยู่ขายผัดไทยขายผัดอิ้วผัดหมี่3 เส้น
ถามยายช่วงโควิดเป็นไงบ้างยาย
โอ้ขายดีนะดูเลยเราขายถูกนะ โดยมากคนก็จะซื้อไปแจกลดให้เขาบ้างเขาก็ไปทำบุญแล้วก็ทำบุญกับเขาด้วย
ยายยังดูแข็งแรงอยู่เลยอ่ะ
ทำงานไงถ้าไม่ทำงานเลยไม่ไหว
ยายมาเปิดร้านเนี่ยแล้วเปิดเองเนี่ย
เปิดเองเก็บเอง
ขายแต่กี่โมงนะยาย
2 โมงเช้าอ่ะถึง4 ทุ่มมาถึงก็เตรียมร้านเลยอ่ะ
อ๋อมาแบบ
กว่าจะตั้งเสร็จก็3 โมงเช้า4 โมงเช้า
อ๋อก็คือเตรียมร้านตั้งอันนี้น้ำอะไรอะยาย
น้ำผัดไทยอ่ะ
ปกติหนูจะเห็นแบบน้ำซอสผัดไทยแบบข้นๆ อันนี้คือแบบของยายเองเลย
สูตรยาย
คนมาขอซื้ออย่างเรื่อยฉันไม่ให้อาชีพใครอาชีพมันนะเราทำของเราเองขายเอง
อ๋อ วันหนึ่งยายขายได้
กี่ห่ออะยาย
ไม่แน่หรอกพูดแล้วเหมือนโกหก
ประมาณ 100 ห่อปะ
บางทีก็ถึงบางทีก็กว่าอะไร
แล้วอะไรที่คนแบบชอบมาซื้ออะยายชอบเส้นอะไร
ผัดไทยผัดไทย
ยายมาจากจังหวัดอะไร
ใจวิทยา
เมื่อก่อนคือรับจ้างเดือนละ50 บาท
เดือนละ50 บาทเอง
ทำอะไรคะยาย
รับจ้างทำขนมนะ
เมื่อก่อนยายทำขนมไทยเหรอ
บ้านเขาขายขนมถาดถาดอ่ะ
อ๋อแต่
เนี่ยขนมถาดถาดอย่างเงี้ยตอนนั้นยังเพิ่ง10
อ๋อแล้ว
กว่ายังไม่ถึง 20 เลยฉันคนซื้อก็บอกหนูทำไมไม่ขายเองหนูไม่มีตังค์ก็บอกเนี่ยเขาให้เลยยืม100เขาเอามาขายวันแรกขายได้80
ยังสาวๆอยู่
บาทขายผัดไทยเลยดีใจแทบตายพอตอนใช้เขาเรามีตังค์ใช้ทองเขาบาทหนึ่งบาทสมัยก่อน380ค่ากำเนิด20 บาทให้เขาเขาก็จะไม่เอานะเราก็ยัดเยียดให้เขา
ก็สูตรเดียวมาตลอดเลย
ก็สูตรเดียวตลอดเนี่ย
มากินกี่ครั้งรสชาติจะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเอาไปจุกๆเลยลูก
ทำไมต้องเป็นเตาถ่านด้วยอะคะคุณยาย
เตาถ่านมันสุกระอุมันร้อนข้างในมาเลยไม่ใช่ร้อนข้างนอก เนี่ยดูเหอะห่อหนึ่ง เนี่ย
ยอดนี่ ยั่วๆเลยจ้า นี่ยายก็ผัดอย่างต่อเนื่องอย่างนี้ตลอด
ก็ผัดเรื่อยไปแล้วก็ใส่กล่องไว้เดี๋ยวคนมาซื้อก็ได้ไปเลย
เลยเหรอ อ๋อมี
คนมาซื้อทีหลายๆห่อก็หยิบได้เลย
ก็หยิบไปได้เลย
เหงาไหมยายยายอยู่คนเดียวอ่ะแบบญาติไม่มา
โอ้ ทำไมไม่เหงาตื่นขึ้นเช้ามาอยากจะออกข้างนอกแล้วก็มีเพื่อนคุยคนนู้นคนนี้แล้วก็คุยกันเรื่อย เนี่ยดูไปมายังไม่ได้หยุดปากเลยพูดแล้วมันจะเหงาได้ไงอะ
ยายคิดว่าจะขายแบบยันยายอายุเท่าไหร่ขายไปเรื่อย
โอ้ขายจนฝ่าหมดลมอาชีพอะทำได้ทำไปเลยมีมากแล้วก็กินมากหน่อยมีน้อยแล้วก็กินน้อยหน่อยชีวิตต้องสู้ไม่สู้ไม่ได้นะทำมากทำน้อยไม่ใช้ฟุ้งเฟ้อนะต้องรู้จักเก็บคนเราเก็บวันละบาทยังมีสิทธิ์รวยได้เลย